ก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะทุกท่านนะครับสวัสดีเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือท่านปรมาจารย์อาจารย์ทั้งหลายแหล่
Okay.
เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง เกษตรพันธุ์ไทยนะครับเกษตรพันธุ์ไทยนะครับก็วันนี้แนะนำนะครับเอาง่ายๆสั้นๆรวดเร็วนะครับแต่ได้ให้มีสาระนะครับก็คือ จะมาแนะนำเนาะนี่ทำไมมันเป็นขัดๆติดๆเนาะ จะแนะนำนะครับเรื่องวิธีการ เตรียมบ่อนะครับ เตรียมบ่อสำหรับการอนุบาลลูกหอยบ่อดินนะครับอันนี้ยังพูดบ่อดินสำหรับกึ่งธรรมชาติเนาะเท่าที่ผมได้ ทดลองเองนะครับทดลองเองแล้วก็ศึกษาแล้วก็เรียนรู้อยู่กับมันนะครับทุกวันน่ะต้องหาหอยอ่ะง่ายๆเหอะก็คือต้องจับหอยบายหอยอะไรประมาณนี้แหละ ก็ ฝาก ช่องนะครับเกษตรพันธุ์ไทยนะครับสาระดีๆเนาะ โอเคเนาะ สำหรับบ่อดินเนาะเข้าเรื่องกันเลยบ่อดินเนี่ย ในการที่จะอนุบาลหอยนะครับก่อนที่จะเอาลงบ่อดินหลายๆท่านอาจจะ เพาะลงในบ่อเลยนะครับ บางท่านอาจจะเพาะลงในภาชนะ อีก10วันถึง20วันถึงจะเอาลงบ่อดินก็มีนะครับแล้วแต่สะดวกแต่ปัจจัยสำคัญและสิ่งจำเป็นนะครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งจำเป็นก็คือเราต้องสร้างอาหาร ทางธรรมชาตินะครับ หอยโอกาสของหอยที่จะรอดเนี่ยมีถึง 80-90% นะครับ 80-90% นะครับในกรณีที่ไม่อยู่ในแดดจัดนะอันนี้พูด แบบไม่อยู่ในแดดจัดหมายถึงเรามีร่มให้เขาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำ อาหารให้เขาแล้วก็ไปปล่อยให้เขาตากแดดมันก็เหมือนคนนะครับเดี๋ยวเป็นลมเนาะโอเคเนาะ สำหรับการเตรียมอาหารนะครับการเตรียมอาหารที่เป็นบ่อธรรมชาติก็คืออันดับแรกเลยต้องมีบ่อก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อ2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตรหรือเป็นบ่อใหญ่เลย ในกรณีที่ยังไม่มีอะไรอยู่ในบ่อนะครับก็ ถ้าเป็นบ่อ ผ้าใบเนาะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะประมาณนี้ ไม่รู้ว่านาๆเห็นไหม ปั๊บ เป็นบ่อผ้าใบเนาะมุดบ่อผ้าใบแบบนี้นะครับความกว้าง2 เมตรยาว4 เมตรนะครับก็เอาดินใส่เข้าไปดินใส่เข้าไปประมาณ5 เซนถึง10 เซนเพื่อที่จะปลูกผักและกองตะกอนของ มูลหอยนะครับง่ายๆก็คือขี้หอยนั่นแหละ ง่ายๆเลยก็ เอาดินใส่แล้วก็นำมูลวัวแห้งนะครับมาหว่าน นะครับในวงบ่อในระดับวงบ่อความกว้าง2 เมตรความยาว4 เมตรหว่านขี้วัวหว่านมูลสัตว์ลงไปประมาณ3 กำมือนะครับ3 กำมือแล้วก็ใช้พวกแหนนะครับพวกแหนที่เราต้องการเพาะเลี้ยงนะครับ แนะนำนะครับเดี๋ยวพาไปดูแนะนำเดี๋ยวผมเดินไปเข้าไปให้ดูแป๊บหนึ่ง คนเดียวก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะจับมาให้ดู ให้ดูตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย เนาะแป๊บหนึ่ง นี่วิธีการเตรียมโอ้สวยไหม สวยสิต้องสวยสิไม่สวยได้ไง เห็นไหมครับ แหนนะครับ วิธีการเพาะ ไม่ยากนะครับ เพื่อ ไว้สำหรับอนุบาลลูกหอยนะครับ เพาะเพื่อไว้สำหรับอนุบาลลูกหอยนะครับ โอกาสหอยก็จะรอด เยอะนะครับ โอกาสรอดก็มีเยอะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใส่น้ำ ใส่มูลสัตว์ ใส่มูลสัตว์เข้าไปใส่น้ำเข้าไปแล้วก็โยนลงไปเลยครับ แหนที่เรามีเป็นแหนหางกระรอกแหนอะไรแหนพุงชะดอกชะโดอะไรก็แล้วแต่ก็โยนลงไปได้เลยนะครับ ประมาณ1 อาทิตย์นะครับ เขาจะสามารถขยายตัวอยู่ในบ่อเพื่อสร้างอาหารเพื่อสร้างระบบนิเวศนะครับ สร้างระบบนิเวศให้กับบ่อแล้วก็ดินธรรมชาตินะครับ แล้วก็ปล่อยหอยลงไป ถามว่ามันดียังไง ที่เลี้ยงอยู่นี้ก็บ่อนี้ผมทำเป็นบ่อทดลองให้นาๆดูก็คือ ผ่านระยะเวลาไป1 เดือนนะครับ มันจะมีทั้งโตและไม่โตนะครับ ต้องเข้าใจว่าการเลี้ยงบ่อดินธรรมชาติเนี่ยหอยจะโตไม่เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็จะมีปะปนกันไปนะครับแต่ข้อดีของเราก็คือ มันจะสามารถช่วยนะครับ ช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นนะครับ มีเวลาว่างมากขึ้น สำหรับในการ ที่เราจะทำอย่างอื่นนะครับสำหรับนาๆที่ เกษตรกรที่มีอาชีพอื่นอยู่แล้ว อันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะ ให้ดูเนาะเดี๋ยวจะพาให้ดูตรงนี้ อันนี้คือบ่อที่จะให้ดูเนาะ ที่ผมเตรียมอาหารให้นะครับ เห็นไหมสร้างอาหาร ไม่รู้ว่านาๆจะเห็นไหม อึ๊บสร้างอาหารนะครับ ต้องสร้างอาหารเห็นไหมครับ ประมาณนี้ นะครับ สร้างอาหารให้เขาก่อน ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ นี่แหละ นะครับ จะมีทั้งตัวโต และก็ตัวเล็กนะครับ ปะปนกันไปก็เหมือนมนุษย์เรานั่นแหละ ตัวกินตัวไม่กินนะครับ บางตัวกินนมบางคนกินนมบางคนไม่กินโอเคเนาะ สำหรับการเตรียมที่จะทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบ่อที่ผม เตรียมเพาะอีกบ่อหนึ่งนะครับ เพาะ พวกอาหารไว้สำหรับการอนุบาลลูกหอย ลูกหอยอายุ 20 วันประมาณนี้เนาะ20 วันจะเอามาลงจะพาไปดูตอนนี้ไปตามมา ให้ดูรอบๆบ่ออันนี้ผมคลิปที่แล้วผมพาลงไปดูแล้วก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์หอยตรงนั้นเนาะอันนี้เป็นบ่อปลาดุก เลี้ยงให้กินแหนนะครับ กินแหนกินอาหารบ้างปลาไปแต่บอกให้ก่อนนะครับปลาดุกไม่ค่อยกินแหนเท่าไหร่หรอกกินส่วนน้อยต้องอัดเม็ดอันนี้เป็นบ่ออนุบาล นะครับบ่ออนุบาล อันนี้ได้ เดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่ง อดใจไม่ได้จะให้นานาดู การเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ สีอาจจะไม่สวยจนกว่าเราจะขึ้นไปคัดพันธุ์เนาะอันนี้อายุ 25-30 วันนะครับ โอเค แต่เราต้องเตรียมอาหารให้ก่อนนะ สิ่งจำเป็นเนาะ ฝั่งนี้ไม่ต้องงงนะครับ ฝั่งนี้ก็คือผมทำเป็น ความรู้เกี่ยวกับแหนแดงนะครับ ความรู้เกี่ยวกับแหนแดงเพื่อลดต้นทุนอาหารเนาะอันนี้คนละประเด็น แต่ผ่านมาเดี๋ยวนานาจะสงสัยว่าอะไรวะตรงนี้ มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้วค่ะ มือกล้องไม่อยู่ คนถ่ายไม่อยู่ คนถ่ายไปโรงเรียน คนถ่ายไปโรงเรียนก่อนอ่ะพามาถึงตรงนี้ จนได้นะครับ พามาถึงตรงนี้จนได้ ถึงแล้วถึงแล้ว มือใหม่มือใหม่ <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อ เตรียมนะครับ นี่คือบ่อเตรียมนะครับบ่อเตรียมที่จะอนุบาลลูกหอยเนี่ย สิ่งแรกสิ่งจำเป็นนะครับ อันดับแรกๆเลย ถ้าทำเป็นบ่อกึ่งธรรมชาติอย่างเงี้ยเราต้องมีผ้าใบก่อนนะอันดับต่อมาก็คือมีสถานที่นะครับ และอันดับต่อมาก็คือต้องมีระบบน้ำแต่ผมยังไม่มีระบบน้ำนะ น้ำที่ใช้ก็คือน้ำประปานะครับประปาคลอรีนแรงมาก แต่ต้องมีการพักนะครับ พักแล้วก็ ให้ตัวน้ำเนี่ยปรับสภาพให้เหมือนธรรมชาติที่สุด โดยการปรับธรรมชาติให้เหมือนธรรมชาติที่สุด ก็คืออันดับแรกเลยก็คือต้องมีผักนะครับ ผักช่วยได้นะครับ ถ้าเปิดเฉพาะน้ำเฉยๆ โดยไม่มีผักไม่มีอะไรเลยเนี่ย ทิ้งน้ำไว้ประมาณ 4 คืน 3 คืนถึง 4 คืน บางที่ก็ยังปรับสภาพไม่ได้ แต่ถ้าเรามีผักเข้าไปช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักตบผักจอกผักแหน ประมาณ 2 วัน นะครับ น้ำก็จะคืนกลับมาสภาพเดิมนะครับสำหรับการเตรียมเนาะก็อย่างที่ผมได้ เรียนบอกนะครับ กับนานาจากบ่อนู้นทำเหมือนกันนะครับ อันดับแรกก็คือใส่ดิน ใส่น้ำใส่ปุ๋ยแค่ 3 กำมือพอนะครับ ในระบบความยาว อันนี้ความยาว 4 เมตรเนาะกว้าง 2 เมตร 50 ก็จะปลูกแหนนะครับ หาแหนมาแล้วก็ไปโยนโยนโยนลง อันนี้โยนลงได้ประมาณอาทิตย์นึง จนเขาสามารถขยายตัวเนาะเดี๋ยวให้ดูเลย อันนี้แหนขยายตัวแล้วนะครับ อันนี้โฟกัสที่แหนตัวนี้นะครับ โฟกัสที่แหนตัวนี้ หอยสีทองเล็กๆ เราจะชอบมากนะครับ ในการเลี้ยง ให้น้ำเป็นออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆนะครับ อันนี้ประมาณ 7 วัน ถ้าประมาณ 20 วันเนี่ยแหนจะเต็มนี้ไปหมด เหมือนจะบ่อนู้นนะครับ แล้วระบบการให้อาหารเนี่ยอย่างอื่นเราจะไม่ได้ให้เลยนะครับ ก็คือเขาจะกินอาหารเนี่ยโตเองโดยธรรมชาตินะครับ ลดความยุ่งยาก จะไปยากอีกทีหนึ่งก็ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนถึง 4 เดือนนะครับ ยากอีกทีหนึ่งก็ 3 เดือนถึง 4 เดือน เพราะว่าเมื่อหอยโตเนี่ยเขาจะกินเยอะนะครับ กินเยอะก็เหมือนคนนะครับ โตมากก็กินเยอะ กินแล้วก็ขับถ่ายนะครับ ขับถ่ายมูลออกมา โอเคนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนาะ คลิปต่อไปเนี่ย ผมจะพาขึ้นไปดูการคัดพันธุ์นะครับ การคัดพันธุ์หอยข้างบน เดี๋ยวให้ดู ฟ้าหันไปหน่อยแป๊บ นั่นคือบ่อที่เตรียมไว้จะคัดพันธุ์หอยนะครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองเนาะ คลิปต่อไปจะพานานาขึ้นไปดูว่าการเลี้ยงระบบบ่อดินเนี่ยต้องคัดพันธุ์ยังไงนะครับ ต้องคัดพันธุ์ยังไงเพื่อที่จะ นำส่งให้ลูกค้าหรือเกษตรกรผู้สนใจนะครับ สามารถนำไปต่อยอดหรือเลี้ยงเพื่อสวยงามเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับ โดย ทางเรานะครับทางเราเนี่ย แนะนำนะครับแนะนำเกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ยให้เลี้ยงแบบง่ายนะครับ เกษตรกรเนี่ยขอแค่เราคิดให้ง่ายทำให้ง่ายนะครับ แต่ให้ทำตามระบบนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะพาขึ้นไปดูการขัดพันธุ์โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ